ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ มาอยู่กันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮั่งเส็งภาคบ่ายนะครับ ประจำวันที่ สิบเก้า นะครับ เมื่อเช้าฮั่งเส็งยังเจาะไม่เข้านะครับ แต่ฟันเจ็ดมานะครับ มีเจ็ดเจ็ดมาเจ็ดหกมันน่าจริงๆครับ <laughs> ขาเจาะก็ลองไม่เปลี่ยนรูดบ้างนะครับ <laughs> ฮั่งเส็งภาคบ่ายฮั่งเส็งภาคบ่าย เมื่อเช้าฮั่งเส็งไม่เบิ้ลนะครับ โอกาสบ่ายจะเบิ้ลเป็นไปได้นะครับ วันนี้หุ้นบ่ายอาจจะเบิ้ลอย่างน้อย มีความน่าจำเป็นในโอกเอ้ยมีความน่าจำเป็นที่จะเบิ้ลได้นะครับ เพราะว่าจีนกับฮั่งเส็งมันเคยเบิ้ลวันละหนึ่งรอบ เมื่อเช้ายังไม่เบิ้ลครับบ่ายอาจจะเบิ้ลเนาะฮั่งเส็งบ่ายเด่นสามหกครับ เจาะครับ สองสาม สี่สาม หกสามครับ แล้วก็ หนึ่งหก แปดหก ครับ เบิ้ล สามสาม หกหก หนึ่งหนึ่งแถมครับ ร้อยใส่หกครับ ร้อยใส่หก ถ้าใครคิดว่าเยอะก็ตามท่านอื่นเนาะ ผมก็วางได้ประมาณแนวนี้เนี่ย ผมคิดว่ามันเมื่อมันเบิ้ล มันมาเบิ้ลอย่างละหนึ่งรอบบ่ายก็น่าจะเบิ้ลครับ บ่ายก็น่าจะเบิ้ลเป็นไปได้ ถ้าไม่เบิ้ลก็ตามหาง ถ้าไม่เบิ้ลก็ตามดาวได้ ดาวสามสี่กับแปดหกนะ โอกาสที่จะเบิ้ลก็เป็น เอ้ย โอกาสที่จะตามดาวเป็นไปได้ครับ มโนไว้ก่อนครับ <laughs> ฮั่งเส็งบ่ายประมาณนี้ครับ แล้วเรามาลุ้นกันตอนบ่าย สามโมงสิบนาทีครับ ขอให้หุ้นบ่ายสมหวังหมดครับ ตั้งแต่นี่คืออีบ่ายจีนบ่าย ฮั่งเส็งบ่ายนะครับ แล้วเรามาแก้มือหุ้นดึกกันคืนนี้ครับ แก้มือหุ้นดึกกันคืนนี้ หุ้นดึกทุกคืนตั้งแต่ที่ผ่านมาอย่างน้อยมีหุ้นนึงที่เด้งบนล่างนะครับ อาทิตย์ไอ้ทุกวันศุกร์มีมีประมาณหนึ่งหุ้นครับลุ้นเอาตาดีได้ตาร้ายเสีย <laughs> โอเคครับ ขอให้รวยฮั่งเส็งบ่ายครับ จากช่องอาร์ตนิเคอิครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปผมนะครับ รบกวนกดติดตามกด Subscribe นะครับ ถ้าอยากสนับสนุนช่องผมครับ รบกวนอย่ากดข้ามโฆษณานะครับ ขอให้รวยทุกหุ้นครับ ขอให้รวยทุกหุ้นที่วางวันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ รวยๆทุกท่านครับ